สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะออกไปใส่บาตรด้านนอกค่ะค่ะเช้าอยู่นะคะ ค่ะด้านนอกก็ยังคงมืดอยู่นะคะ เราฤดูหนาวค่ะก็จะมืดแบบนี้แหละจ้ะ ถึงที่ใส่บาตรแล้วจ้าเราก็จะพระกำลังมานะจ๊ะกำลังมาหลายรูปเลย พระกำลังมาถึงสี่รูปเลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชุดแรกค่ะผ่านไปนะคะใส่บาตรเช้านะคะสี่รูปผ่านไปจ้า สาธุหลวงตา
อภิวันทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ นี่คือหลวงตานะคะ เราได้ใส่รูปที่ห้าแล้วจ้า ห้ารูปผ่านไปนะคะทุกคน เช้านี้ก็พระค่อนข้างเยอะอยู่จ้ะพระเณรเนาะช่วงเช้าๆค่ะ อากาศดีดีนะคะอากาศดีมากๆค่ะ ก็มีเนาะเพื่อนๆค่ะ ญาติธรรมใส่บาตรอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับวันนี้ ก็เป็นวันพระนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ เย็นสบายค่ะจะหกโมงเช้าแล้วค่ะก็ยังมืดอยู่จ้ะ นี่ก็คือหลายๆท่านนะคะ ที่มาใส่บาตรเช้ากันนะจ๊ะตรงแยกค่ะบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเนาะก็จะมี พระมาจากที่วัดนะคะหลายๆวัดนะคะมารวมกันอยู่ที่นี่ เพราะเป็น แยกนะคะรวมของทางเข้าหมู่บ้านจ้ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นบริเวณเห็นรั้วอยู่ก็จะเป็นริมบึงแก่นนครนะคะ ทุกคน ค่ะก็จะเป็นริมบึงแก่นนครเขาก็จะทำรั้วไว้นะคะ สาธุ เจ้าค่ะ
วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นี่ก็คือรูปที่เจ็ดนะคะ เจ็ดรูปผ่านไปค่ะ เช้านี้ค่ะ เราก็ทำนะคะ มาใส่บาตรเยอะอยู่จ้ะช่วงเช้าค่ะ เราก็รอใส่ไปเรื่อยๆจ้ะ ก็จะมีพระมีเณรมาบิณฑบาต วันนี้เป็นวันพระจ้า สาธุเจ้าค่ะ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพระจ้า เราก็เตรียมของนะทุกคนนำไปใส่บาตรนะคะ สำหรับเช้านี้ค่ะ เราก็จะออกไปใส่บาตรกันแล้ว ขณะนี้ด้านหน้าก็ยังมืดมากค่ะ ก็ต้องรอเวลาอีกสักหน่อยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เป็นนมจ้ะ ก็เป็นนม สิบเก้า ชุดนะคะ รวมกับอาหารแห้งของเรานะจ๊ะที่เตรียมไปเนาะ ก็ทั้งหมด สิบเก้า ชุดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแห้งค่ะ เพราะว่าสามารถเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะฉันหรือว่าแจกเด็กหรือทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ เราก็เตรียมตัวออกไปใส่บาตรด้วยกันเลยจ้า